ข้อที่ 10 สารชนิดใดต่อไปนี้สามารถละลายน้ำได้ดี ข้อแรกคือโพแทสเซียมไอโอไดด์อันนี้เป็นสารในกลุ่มของไอออนิก ซึ่งไอออนิกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันสามารถละลายน้ำได้ดีเนาะ เหตุผลเพราะว่าถ้ามันเจอน้ำเนี่ยมันจะมีการแตกตัวเป็นไอออน ซึ่งมันจะมีโมเลกุลของน้ำเนี่ยเข้ามาล้อมรอบแล้วทำให้เกิดการละลายได้นั่นเอง ข้อแรกเลยละลายได้แน่นอน ข้อไหนไม่มีข้อกอพี่ตัดทิ้งไปเลย ข้อที่ 2กรดแอสคอร์บิก อันนี้ฟังแล้วงงเนาะ มันคือวิตามินซีนั่นเอง ซึ่งวิตามินที่มันสามารถละลายน้ำได้เนี่ยมีอยู่ 2 กลุ่มหลักๆ ก็คือวิตามินซีกับวิตามิน B ดังนั้นข้อขอไข่ก็ถูก ดังนั้นกกับขอถูกละ เหลือข้อ 1 กับ 4 เนาะ ข้อคอควายโพรเพน อันนี้เป็นสารไฮโดรคาร์บอน ซึ่งสารไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันไม่ละลายในน้ำนะ ข้อคอควายก็เลยผิด ดังนั้นคำตอบที่ต้องก็คือข้อ 1 นั่นเอง ก ข แล้วก็จ แอลกอฮอล์ตรงนี้มันมีหมู่ OH ตรงนี้เนาะ มันก็เลยสามารถละลายน้ำได้นั่นเองนะ ส่วนสเตียรอยด์ฮอร์โมนอันนี้เป็นสารในกลุ่มของไขมันก็เลยไม่สามารถละลายน้ำได้เช่นเดียวกัน คำตอบคือข้อ 1